แบบฝึกการสกัดกั้นมุมเฉียงด้วยการก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวจำนวน2คน แบบฝึกที่1สกัดกั้นด้วยการก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้ายจากการผู้ตบยืนอยู่บนกล่อง ผู้สกัดกั้นยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ผู้ตบลูกบอลมุมเฉียงให้ข้ามตะข่าย ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้ายกระโดดขึ้นสกัดกั้นมุมเฉียงข้างผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่4ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่4ขยับเท้าย่อกระโดดขึ้นสกัดกั้นพร้อมกับผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ให้ตรงผู้ตบ แบบฝึกที่2สกัดกั้นด้วยการก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านขวาจากการผู้ตบยืนอยู่บนกล่อง ผู้สกัดกั้นยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ผู้ตบลูกบอลมุมเฉียงให้ข้ามตาข่าย ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้ายกระโดดขึ้นสกัดกั้นมุมเฉียงข้างผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่2ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่2ขยับเท้าย่อกระโดดขึ้นสกัดกั้นพร้อมกับผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ให้ตรงผู้ตบ แบบฝึกที่3สกัดกั้นด้วยการก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้ายจากการผู้ตบก้าวกระโดดขึ้นตบ ผู้สกัดกั้นยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ผู้ตบก้าวกระโดดตบมุมเฉียงผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้าย กระโดดขึ้นสกัดกั้นมุมเฉียงข้างผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่4ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่4ขยับเท้าย่อกระโดดขึ้นสกัดกั้นพร้อมกับผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ให้ตรงผู้ตบ แบบฝึกที่4สกัดกั้นด้วยการก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านขวาจากการผู้ตบก้าวกระโดดขึ้นตบ ผู้สกัดกั้นยืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ผู้ตบก้าวกระโดดตบมุมเฉียงผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ก้าวไขว้เท้าด้านข้าง3ก้าวไปทางด้านซ้ายกระโดดขึ้นสกัดกั้นมุมเฉียงข้างผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่2ผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่2ขยับเท้าย่อกระโดดขึ้นสกัดกั้นพร้อมกับผู้สกัดกั้นตำแหน่งที่3ให้ตรงผู้ตบ